มันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนมันเนี่ย
อยู่วารีเชียงใหม่ครับ
ใช่ตอนนี้มันอยู่ไหน ผมยังไม่ได้รับใครหรือเปล่าเนี่ยทักไลน์มาก็ได้นะครับ ถ้ายังไม่ได้รับใครเนาะ ถ้ายังไม่ได้รับใคร ทักไลน์มาก็ได้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรับแอดเพื่อนแป๊บหนึ่ง
โอเคครับ
มัน เดี๋ยวรับแอดเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ที่มีอยู่ตอนนี้ 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 49 คน ผมพยายามจะโทรไปหาคนที่ยังไม่เข้านะครับ
ทำอะไรอยู่กับพ่อ
เดี๋ยวพ่อคุยกับพี่อยู่ลูก
คุยได้ไหม
ยังไม่ได้ลูกเดี๋ยวน้องค่อยมาคุยใหม่นะเดี๋ยวรอตอนท้ายก่อนนะคะเดี๋ยวให้พ่อให้น้องคุยหนึ่งเรื่องนะตอนท้ายโอเค เดี๋ยวตอนท้ายให้คุณน้องคุยหนึ่งเรื่องเนาะตอนนี้น้องอยู่กับแม่ก่อนนะโอเคนะคะ โอ้เปิดอันนี้ไว้แฮม เปิดหน้าต่างไว้ด้วยแฮม น้องขาไอ้ เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วครับนี่ พี่พูดถึงไหนละ
อ้าว
จะรับคนเข้าทีมอยู่ ครับ
เห็นได้ยินตรงคุยตรงแถวๆเรื่องโควิดอะครับ
มาละรับ ละ โอเคถ้าเดี๋ยวถ้ายังไงก็ ทักมานะครับโอ้โหนี่ ตั้งหลังเป็นหนูตั้งหน้าเป็นคนมากมันร้ายกาจเนาะ เอาละเอาแล้ว ใครบันทึกวิดีโอไว้ล่ะบันทึกแล้วใช่ไหม มาแหมแล้ว ไม่ได้พูดละ มารับแอดเนี่ย เอาไม่เป็นไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมแชร์ อาการของคนที่ เบื้องต้นคาดว่าจะติดโควิดเนาะแล้วรวมถึงอาการที่เป็นคนติดโควิดนะครับ ซึ่ง ก็ อาจจะพวกเราอาจจะฟังมาเยอะเนาะแต่ก็ ลองมาทบทวนแล้วก็บางคนยังไม่ได้ฟังก็มีเนาะมัวแต่เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนนะครับก็อย่าหักโหมนะ ไม่มี ครูคอย ด่าแล้วเนาะ แต่ก็อยู่วิไลอาจจะเล่นเยอะกว่าที่บ้านก็ได้ โอเคตอนนี้เห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นหน้าจอไหมครับ ไอมอดเห็นไหม
เห็นอยู่ครับ
ครับเห็นครับ
เห็นไหมครับ ก็คนที่ติดโควิดเนาะ
เดี๋ยวครับ
ลักษณะ วันที่1 ถึง 3นะครับลองสังเกตตัวเองหรือสังเกตคนรอบๆบ้านนะครับเนาะบางทีบางคนเป็นแล้วก็ไม่อาจจะไม่ยอมบอกคนอื่นก็ได้นะครับถือว่า เป็นแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเนาะ เบื้องต้นวันที่1 ถึง 3เนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆกับหวัดนะครับ ก็เจ็บคอเล็กน้อย เจ็บคอเล็กน้อยแล้วก็ไม่มีไข้นะครับ ไม่เหนื่อยอะไรมากกินดื่มได้ตามปกตินะครับอันนี้วันที่1 ถึง 3นะ คนที่ไปเที่ยว Warm Up มามีไหม มีใครไปเที่ยว Warm Up มาบ้าง ตอนนี้ดังมากเลยนะ ต่อมาวันที่4นะครับวันที่4ก็ อาการจะแสดงตามวันเนาะ วันที่4ก็เจ็บคอเล็กน้อยนะครับเริ่ม เจ็บในคอ นะครับพูดเริ่มเจ็บในคอเนาะอุ้ยผมเจ็บคอป่ะเนี่ย <coughs> เริ่มเจ็บในคออ่ะ ก็ ไข้ดูปกตินะครับ35 36.5นะครับ แล้วก็ รบกวนกับการกินนะครับรบกวนกับการกินเนาะอาจจะ กินไม่ค่อยสะดวกหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ อาจจะกลืนไม่ได้เงี้ยครับเนาะอาจจะเจ็บคอและกลืนอะไรก็เจ็บนะครับ แล้วก็ปวดหัวเล็กน้อยนะครับ ปวดหัวแล้วบอกว่าเดี๋ยว กูก็ยังแบบกูติดหรือยังวะเนี่ย ก็ท้องเสียอ่อนๆนะครับท้องเสียอ่อนๆเนาะ รู้สึกเหมือนเมา ว่ะ ผมเมาผมไหม เนาะอันนี้ลองเช็คอาการตัวเองนะครับสำหรับใครที่ตอนนี้มันจะมีไทม์ไลน์ของคนที่ติดโควิดนะครับมีไทม์ไลน์ออกมาเรื่อยๆนะครับก็พยายามติดตามว่ามันไปที่เดียวกับเราหรือเปล่านะครับไทม์ไลน์ วันที่5นะครับพูดใน ปวดในคอนะครับพูดก็เจ็บนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมเช็คของตัวเองนะ พูดก็เจ็บนะครับ ไม่เจ็บไม่เจ็บอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับเริ่มอ่อนเพลีย ปลอดไข้อยู่ที่ 36.5 ถึง 37 นะครับเริ่มจะมีไข้นะครับอ่อนเพลีย ปวดข้อต่อ ปวดตามข้อต่อปวดตามเนื้อตามตัวนะครับเหมือนปวดเมื่อยนะครับอันนี้วันที่5เนาะ ลองสังเกตอาการตัวเองนะครับ หลังจากนั้นวันที่6นะครับก็เริ่มมีไข้ที่37นะครับมีไข้ก็จะเป็นตัวร้อนเลยนะครับ ถ้าเริ่มตัวร้อนแล้วก็ เจ็บคอด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ก็เบื้องต้นก็ให้รีบ ไปตรวจนะครับรีบไปตรวจแล้วก็อาจจะช่วยในการป้องกันเชื้อไม่ให้แพร่ไปคนอื่นนะครับเนาะ ปวดคอขณะกิน แล้วก็พูดนะครับปวดคอ ปวดอะไร อ่อนเพลียนะครับ กับคลื่นไส้นะครับอ่อนเพลียแล้วก็คลื่นไส้ นะครับ หายใจลำบากเป็นครั้งคราว นะครับวันที่6เนาะ นิ้วรู้สึก เจ็บปวดนะครับนิ้วรู้สึกเจ็บปวดท้องร่วงอาเจียน ไอแห้งๆนะครับไอแห้งเนาะนี่วันที่6นะครับ แล้วก็วันที่7นะครับมีไข้ 37.4 องศานะครับถึง 37.8 เนาะอันนี้ก็ใครที่มีที่วัดไข้หรืออะไรก็ ถ้ารู้สึกไม่สบายก็วัดไข้ได้นะครับ ไอต่อเนื่องมีเสมหะนะครับปวดร่างกายศีรษะนะครับท้องร่วงมาก นะครับอาเจียนมีการอาเจียนด้วยนะครับ ส่วนวันที่8ไข้38นะครับหายใจลำบากนะครับไอต่อเนื่อง แล้วก็ปวดหัว ข้อต่อแล้วก็ กล้ามเนื้อนะครับ ง่อยและ ปวดก้นนะครับ หงอยนะครับหงอย ไม่ใช่ป่ะเนี่ย ปวดก้นนะครับอันนี้วันที่8เป็นต้นไปนะครับวันที่9ไม่ดีขึ้นนะครับ และก็แย่ลงนะครับไข้สูงมาก อาการทรุดลงมากนะครับ ต้องต่อสู้เพื่อหายใจเนาะอันนี้วันที่9ขึ้นไปนะครับก็ ลักษณะอาการที่เป็นเหมือนที่ครูได้บอกไปนะครับก็ลองเช็คอาการดูนะครับเนาะแต่ก็อย่าวิตกมากนะครับอย่าวิตกเกินไปนะครับ เนาะอันนี้เป็น อาการเบื้องต้นที่เขาแชร์กันในอินเทอร์เน็ตนะครับองค์กรอนามัยเนาะ ก็ลองเช็คดูนะครับกับอาการคนที่บ้านหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับเผื่อว่า จะช่วยที่จะป้องกันให้เชื้อไม่แพร่ต่อไปได้นะครับ เนาะ ต่อไป นะครับ เดี๋ยวมาพร้อมยัง สวดมนต์ไหมวันนี้
ไม่ครับ
มดว่าไงสวดมนต์ไหม
ไม่ดีกว่าครับ
อ๋อโอเคครับงั้นเดี๋ยว ผมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวแล้วก็แจ้งข่าวสาร ในวิไลนะครับ
หาคนเล่นเคาน์เตอร์ครับ
วันนี้ใครมาวิไลบ้างวันนี้ ไม่มีใช่ไหมครับ วันนี้ไม่มีใครมาวิไลใช่ไหม
ซึ่งไม่มีอะครับ
ไม่มีนะ โอเค เดี๋ยวนะ ผมกำลังจะแชร์อีกอันหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ใครเคยเห็นหรือยัง มีใครเคยเห็นบ้าง7แนวทาง
ไม่น่าจะเคยครับ
จำไว้ เคยเปล่า
ไม่น่าครับ
ไม่น่าเคยใช่ไหม ใช้แชทกับอาจารย์ ยังไม่เคยใช่ไหมบางที เราอยากจะแชทไปถามอะไรอาจารย์พวกนี้นะครับหรือว่าจะแชท กับอาจารย์เกี่ยวกับงานหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็ ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนเนาะแล้วก็เขาเป็นอาจารย์นะครับหรือว่า จะติดต่ออะไรก็ควรที่จะมี คล้ายๆกับมารยาทหรือว่าคำพูด ที่เหมาะสมนะครับเนาะ ก็มี7แนวทางนะครับ7แนวทาง ที่ให้จำไว้นะครับเนาะ เบื้องต้น ให้เราแนะนำตัวก่อนนะครับสวัสดีครับผม ชื่อนี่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 นะครับ ห้องอะไรนะครับอันนี้ก็เพื่อให้อาจารย์เขานึกได้จำได้นะครับอาจารย์เขาก็จะโอเคนะครับ มีอะไรไหมอย่างเงี้ยคือเราเข้าไปด้วยความมีมารยาทไม่งั้นก็ที่จริงเริ่มต้นด้วยคำว่าสวัสดีก็ได้นะครับเนาะสวัสดีครับอาจารย์ครับผมนี่นี่นี่ครับเนาะ แนะนำตัวเองก่อนนะครับทักทาย เนาะ เห็นนะ มัน ข้ามไป สองนะครับ สองนะครับอย่าทักแล้วเงียบ นะครับ มาเจอทักอาจารย์ครับ แล้วหายไปเลย หายไป3 วัน อ๋อนักศึกษายังมีชีวิตอยู่ไหมลูก <laughs> นะครับ ลองทักไปนะครับ มันจะเงียบหายไปเลยเนาะ แล้วก็ทักก็พิมพ์ไว้เลยครับ พิมพ์ไว้เลยก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์มีเวลาเดี๋ยวเขาก็มาอ่านแล้วก็ตอบนะครับหรือว่าเขาอ่านปุ๊บเขาก็จะตอบให้นะครับ3นะครับ บอกสาระในคราวเดียวกัน อย่าพิมพ์สั้นๆหลายๆข้อความนะครับก็อย่างที่ครูบอกว่าพิมพ์ไว้เลยครับผมจะปรึกษาเรื่องนี้นี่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 พิมพ์เรียบเรียงข้อความให้เรียบร้อย ให้ครบถ้วนนะครับที่เราจะถามเนาะที่เราจะปรึกษานะครับ แล้วก็เดี๋ยว อาจารย์เขาอ่านเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะตอบ นะครับ อันที่สี่ใช้คำสุภาพ นะครับ ใช้คำสุภาพครับผม อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ ได้ ตอบว่าได้ก็ต้องตอบว่าได้ครับนะครับ ใช้คำที่สุภาพเพราะว่าในตัวหนังสือเนี่ยเราไม่เห็น ปฏิกิริยาท่าทางของคนเนาะ เราเลยจะต้องพิมพ์ให้มากกว่า ตอนที่เราพูดคุยกันนะครับบางคนก็ได้ แต่ คำว่าได้คำเดียวมันอาจจะไม่สุภาพนะครับอาจจะแบบมองว่า ทำไมพูดห้วนหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับอาจเพราะมันเป็นตัวหนังสือเนาะมันไม่ได้เห็นอารมณ์ของ คนตอบนะครับว่าตอนนี้รู้สึกยังไงนะครับอาจจะทำให้อาจารย์หรือว่าคนที่นักศึกษาจะคุยด้วยปรึกษาด้วยเนี่ยอาจจะเข้าใจผิด นะครับ เนาะอันนี้อันที่สี่ใช้คำสุภาพนะครับ เรื่องที่ห้านะครับเป็นเรื่องสำคัญเนาะ นัดพบดีกว่า นะครับถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญนะครับหรือว่าที่จะต้องอาจจะต้องปรึกษา เขาเรียกว่าปรึกษา เรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอะไรพวกนี้นะครับเป็นเรื่องสำคัญเนาะ เราจะไม่ควรพิมพ์นะครับเพราะว่า มันอาจจะหลุดได้หรือว่าอาจจะมีใครมาเห็นหรือว่า อาจจะมีการเข้าใจผิดอาจจะไม่ใช่อาจารย์เป็นคนอ่านนี้ครับถ้าเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยแนะนำให้พวกเรา นัดพบดีกว่าหรือว่าพูดคุย จะดีกว่านะครับ จะดีมากเลยถ้านัดคุยพูดคุย แล้วก็ปรึกษากันส่วนตัวนะครับ ถ้าพิมพ์นี่ก็เดี๋ยวจะเข้าใจผิดพิมพ์ไปพิมพ์มาเข้าใจผิดกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราจะได้เห็น กิริยาท่าทางของอาจารย์หรือว่าของนักเรียนเองเนี่ยในเวลาที่เราพูดกัน เราจะได้เข้าใจอารมณ์ซึ่งกันและกันนะครับในเวลาที่ปรึกษาเนาะ ไม่ควรปรึกษาเรื่องสำคัญทางแชทนะครับ เรื่องที่6นะครับทักแล้วรอหน่อยนะครับถ้ารีบมาก ติดต่อช่องทางอื่นนะครับทักแล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ เหมือนใจว่าทักสวัสดีครับอาจารย์อยู่ไหมทำอะไรอยู่ อาจารย์ อยู่ไหนทักนะครับรอแป๊บหนึ่งนะไม่ต้องพิมพ์มาบางทีอาจารย์อาจจะ ยัง เข้าห้องน้ำหรือว่าอะไรไม่อาจจะตอบช้านะครับก็ให้เราสักแป๊บหนึ่งนะครับแต่ถ้าด่วนจริงๆอ่ะผมว่า โทรหาเลยครับเหมือนเราต้องการจะลงหอหรือว่าจะขึ้นหอเนี่ยครับ หรือว่าจะมีธุระอะไรจะลาไปไหนอะไรพวกนี้ครับจะออกจากหอพักอะไรพวกนี้ครับก็ด่วนถ้าไปด่วนก็ลาก็โทรได้เลยนะครับ โทรจะง่ายกว่าไม่ใช่ว่า มาแจ้งทีหลังแจ้งในไลน์นะครับ
มาจากแกไหมค่ะ
เนาะ โอ้ย แล้วก็ ข้อที่7นะครับ พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับภาษาวัยรุ่น เอาไว้ใช้กับเพื่อนนะครับก็พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับก่อนที่จะพิมพ์
ด้วย
พูดคุยอะไรกับอาจารย์เนี่ยนะครับหรือว่า
หมูเด็กใช่
กับคนที่แก่กว่าอะไรพวกนี้นะครับพยายามคิดให้มากนะครับ
หมูได้กันหมดแล้ว
พยายามคิดให้เยอะเนาะเพราะว่า
แม่ชูชู
อาจ
แม่ชูชู
จะเข้าใจผิดได้นะครับ อาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะครับเนาะบางทีเขาอ่านปุ๊บเขาก็ไม่ได้เห็นอารมณ์ คนที่พิมพ์ไปว่าประมาณไหน เขาอาจจะโมโหก็ได้แต่อาจจะดีใจก็ได้อาจจะไม่คิดอะไรก็ได้นะครับอันนี้ อาจจะเป็นไปได้หลายๆทางเนาะเพราะฉะนั้นใช้ภาษาแล้วก็ พิมพ์ให้ถูกต้อง นะครับ รวมถึงสำคัญที่สุดคือภาษาสุภาพนะครับในการ แชทกับคนอื่นเนาะ โอเคหลับกันหมดหรือยังเนี่ย หลับกันหมดหรือยัง ไอ้มด เงียบหายกันหมดแล้ว
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับอยู่ครับยังอยู่ครับ
ขออยู่ใช่ไหม ตกใจหมดอ่ะ ก็เป็นเนื้อหาสาระที่เอามาฝากทุกคนนะครับ เนาะเอามาฝากทุกคนสำหรับในช่วงที่ โควิดระบาดแบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าหอพักเปิดเนี่ยตอนนี้หอพักก็ได้ซื้อเครื่องสแกน สำหรับติด ไว้ที่แต่ละหอพักแล้วนะครับเนาะ ก็จะประจำอยู่ที่หอพักเลยรวมถึงอ่างล้างมือแล้วก็เจลล้างมือนะครับ เจลล้างมือนี่อาจจะหมดเร็วหน่อยให้พวกถ้าในช่วงเปิดเรียนแล้วเนี่ย ให้พวกเราเตรียมมากันเองด้วยนะครับส่วนตัวเนาะแล้วก็สำคัญที่สุดขาดไม่ได้คือแมสนะครับ แมสเพราะว่า ตอนนี้ต้องดู ในการที่จะมาเรียนได้นะต้องดูภาพรวมของทั้งมหาลัยนะครับ ซึ่ง เราก็ต้องดูว่ามหาลัยเนี่ยเขา เปิดเรียนกันหรือยังนะครับเพราะว่าเราอยู่ในเครือของมหาลัยใหญ่นะครับ ส่วนมหาลัยก็ต้องดู สถานการณ์ของจังหวัดแล้วก็ มหาลัยอื่นๆนะครับที่เขาเปิดกันบ้างหรือยังแต่ตอนนี้ที่เห็นก็คือมช.เขาออนไลน์กัน ยาวละมช.นี่ไม่เอาละมช.นี่ยาวเลย นะครับแต่อยู่ที่มหาลัยเราว่า อะไรวะ คือท่านอธิการนะครับท่านอธิการเขาจะ อนุมัติให้มาเรียนตามปกติเมื่อไหร่นะครับเราก็รอฟังตอนนั้นเนาะ ซึ่งตอนนี้แต่ละโรงเรียนก็ ปิดเหมือนกันหมดนะครับทั้งทั่วทั้งน่าจะทั่วทั้งเชียงใหม่นะครับไม่มีใครกล้าเปิดเนาะ ไม่มีใครกล้าแสลนเปิดแล้วนะครับเนาะ ยิ่งถ้าเป็นหอพักเราเนี่ย ก็ต้องรอมหาลัยใหญ่ที่จริงครูอยากเปิดมากเลยอยากให้พวกเรามา บล็อกคอร์สเหมือนครั้งที่แล้วนะครับ เนาะ มาบล็อกคอร์สอย่างน้อยก็มาทีละชั้นปีก็ได้ก็ยังดีนะครับเนาะ แต่มันก็ ไม่ทันนะครับไม่ทันเนาะ ต้องดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ในการ ว่า เขาจะ อนุมัติให้มาเรียนเมื่อไหร่นะครับ เบื้องต้นถ้าหอพัก ถ้านักศึกษาจะมาเอาของที่หอพักนะครับหรือว่าจะมาเอาอะไรก็ โทร ประสานงานได้นะครับครูก็น่าจะประจำอยู่ที่หอพักทุกวันนะครับวัน ตั้งแต่ เช้านะครับเช้าถึงประมาณเย็นนะครับก็ยังมีอาจารย์ standby ที่หอพักอยู่นะครับ ใครจะเอาของเอาอะไรหรือว่าจะแวะมา ทำธุระอะไรนี้ก็แจ้งนะครับแจ้งได้นะครับ แจ้งได้ตอนนี้มี กำหนดการมาก็คือ กำหนดการ จ่ายค่าเทอมนะครับ พวกเราน่าจะรับทราบดีแล้วนะครับพวกเราจ่ายค่าเทอมใครที่ผ่อนผันไว้เนาะ ตอนนี้ก็มีกำหนดการมาแล้วนะครับ กำหนดการจ่ายค่าเทอมเนาะ เบื้องต้น ชำระ นะครับที่ 7-Eleven นะครับเนาะ22 มกรา นะครับ22 มกรา นะครับกลุ่มที่จ่ายล่าช้านะครับ จำนวน37คน นะครับให้พิมพ์ ใบค่าเทอม เทอม 2/63 นะครับเมนู S04 เนาะ แล้วเข้าไปที่ไปจ่ายที่ กรุงไทยนะครับ เนาะหรือว่าเคาน์เตอร์เซอร์วิส เซเว่นก็น่าจะได้นะครับเซเว่นก็น่าจะได้ เคาน์เตอร์เซอร์วิสมีเซเว่นได้อยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นทางฝ่ายวิชาการ นะครับ กลุ่มที่ ส่วนกลุ่มที่ได้รับอนุมัตินะครับผ่อนผันเนาะ จำนวน68รายนะครับรอ วันจันทร์หน้าอีกรอบหนึ่งนะครับเขาจะแจ้งอีกรอบหนึ่งเนาะ ว่า จะจ่ายเมื่อไหร่นะครับคนที่ได้รับอนุมัติผ่อนผันนะครับ หาก ช่วงนี้ มีอะไรที่จะติดต่อวิทยาลัยนะครับ ในส่วนของวิทยาลัยเนาะก็ให้นักศึกษาเข้าไปที่ Facebook ของวิทยาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ inbox แชทถามโดยตรงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกี่ยวกับหอพักก็ถามอาจารย์หรือว่าถามในกลุ่มก็ได้นะครับหรือว่าถามในเพจหอพักก็ได้ เนาะ ช่วงนี้แนะนำว่าอย่าเพิ่งออกบ้านไปไหนนะครับแล้วก็พยายามตอนนี้มันมี ไทม์ไลน์ของแต่ละคน นะครับผู้ติดโควิดนะครับ ของแต่ละ ตั้งแต่ติดมาเนี่ยมันก็มีไทม์ไลน์ของแต่ละคนมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ซึ่งในไทม์ไลน์เนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยครับว่าเขาไปสถานที่ไหนมาบ้างนะครับ เราก็มาเช็คตัวเองเราว่า เราไปที่ไหนมาบ้างวะ นะครับ เนี่ยยกตัวอย่างอันนี้ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเนาะเนี่ยหญิง รายที่58ของจังหวัดเชียงใหม่อันนี้น่าจะรายล่าสุดนะครับ รายล่าสุดเนี่ยผู้หญิงอายุ27นะครับภูมิลำเนาสันกำแพงนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับประจำท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ วันที่6มกราคมเริ่มมีไข้เจ็บคอ มีเสมหะเล็กน้อยไม่มีน้ำมูก จมูกได้กลิ่นปกติ นะครับ มันก็มีหลายอาการนะครับเนี่ยอันนี้ได้กลิ่นจมูกได้กลิ่นปกติ เนาะอยู่ที่บ้านกินเลี้ยงกับครอบครัวนะครับวันที่31เนาะหนึ่งเนี่ยเขาทำงาน ร้านมิตอะไรอย่างมิตอะไรเนี่ยทำงานกลับบ้านไปกับเพื่อนร้านอะไรวะ ชีบายบาร์เลย นะครับวันที่2ทำงาน โคป้าคอฟฟี่เนี่ยไปปุ๊บปุ๊บอันนี้คือไทม์ไลน์ของเขานะครับ ไทม์ไลน์ของเขานะครับวันที่7นะครับ ไปร้านเชียงใหม่คอสเมติกเนี่ย เราก็ดูนะครับว่าเอ้ยร้านพวกนี้เราไปบ้างไหมเนี่ย ห้างสรรพสินค้าเมย่านะครับร้าน อะไรอย่าง P R P N P N P N Boy โคโค่โด นี่ สระผมร้านเสริมสวยภูสวงแมนชั่นประเสริฐแลนด์โอ้โห หอพักเพื่อน ริเวอร์ไซด์นะครับไปนั่งริเวอร์ไซด์ด้วยนะครับ ทั้งหมดนะครับตอนนี้ ล่าสุดนะครับเนาะเราจะเห็นว่าทราบว่าเพื่อนป่วย จึงเข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชน 19 นาฬิกา ทราบผลพบเชื้อเข้ารักษาโรงพยาบาลสันทราย นะครับ ลองเช็คดูนะครับมันจะ มีมาแบบนี้ครับมีไทม์ไลน์มาแบบนี้เราก็จะได้รู้ว่าตอนนี้ที่ไหนที่มันเสี่ยงบ้างนะครับตอนนี้ คือเสี่ยงกันเกือบทั้งหมดเลยนะครับเนาะ โอเคมีใครสงสัยจะถามอะไรไหมครับ ไอ้อย่างว่าหน้าหนูนี่เหมือนกันหมดเลยว่ะ
<laughs>
โอเค
มันเคยเป็นมีมครับมันเคยเป็นมีม
มีอะไรสงสัยจะถามไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
หรือว่า
ไม่มีครับไม่มี
มีอะไรจะ ถามก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับเนาะเดี๋ยวคุย กันหลังไมค์ก็ได้นะครับเนาะหรือว่าทักส่วนตัวมาก็ได้นะครับสำหรับใครที่จะสอบถามเรื่องอะไรของ เกี่ยวกับหอพักอะไรพวกนี้นะครับ โอเคงั้นก็ไม่รบกวนเวลาพวกเรานะครับใช้เวลา 49 นาทีใครที่กดบันทึกไว้ก็เซฟลงตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเคมีอะไรไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะ ครับโอเค
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วครับ
ปลอดภัยนะครับก็ขอให้ไม่ติดโควิดนะครับแล้วเจอกัน
ครับผม
สาธุ
ครับเหมือนกันครับครับ
ครับผมสวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแค่นี้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แม่จะไม่อ่านเราอีกแล้ว เฮ้ยนี่อะไรคุณย่า อะไรอ่ะ เสื้อใส่นอน เสื้อใส่นอน ใส่นอนเหรอนะคะ